มาจากนครสวรรค์ตลาดความฝันปันสุขเอ่อทำฝรั่งอินทรีย์ค่ะ ก็จะมีพันธุ์มีพันธุ์ฮ่องเต้ มีแป้น มีกิมจู แต่ฮ่องเต้อะค่ะจะเป็นฮ่องเต้จะเป็นพันธุ์ใหม่ หนูผสมพันธุ์เอง อันเนี้ยใหญ่สุดอยู่ที่โลแปด รองสุดลงมาก็จะอยู่ประมาณโลสองแปดขีด ประมาณเนี้ยค่ะ ไซส์นี้
อันนี้ปลูกปลูกแบบอินทรีย์เลยไหมครับ
ใช่ค่ะอินทรีย์ออร์แกนิกเลยค่ะ
ไม่ไม่ใช้ยาเลย
ไม่ใช้สารเคมีเลยค่ะ ที่บ้านทำที่บ้านเป็นศูนย์ถ่ายทอดความรู้ของธกสด้วยค่ะ เอ่อทำยาใช้เอง ปุ๋ยก็ใช้เอง แล้วก็ทำด้วยปุ๋ยคอก แล้วเราก็เอาฝรั่งฝรั่งที่เสียหรือว่าตำหนิมาทำเป็นปุ๋ย เพื่อเอามาใส่ต่อ หนูปลูกประมาณปีครึ่งถึงเอาผลผลิต เพราะว่าถ้าเอ่อประมาณแปดเดือนก็ติดลูกแหละ แต่ว่าถ้าแปดเดือนติดลูกเนี่ยเอ่อลูกฝรั่งอ่ะ ต้นมันจะโทรมเร็ว แล้วลูกมันจะออกมาไม่สวย ไม่ค่อยทนทนต่อโรคขนาดแล้วก็โรคเยอะ ฝรั่งนี่ต้องเพลี้ยเยอะ เพลี้ยแป้งเยอะ แล้วก็แคงเกอร์เยอะ ดูแลยากค่ะ ไม่ใช้หนังสือพิมพ์ เพราะว่าหนังสือพิมพ์จะมีสารตกค้าง เราใช้อินทรีย์จริง แต่ว่ามันจะมีสารตกค้างของหนังสือพิมพ์ ต้องเป็นกระดาษสา
แกะให้ดูได้ไหม
ได้ค่ะได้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 อันนี้ค่ะ ก็จะเป็นกระดาษสา นี่ค่ะ ก็จะเป็นกระดาษสา
อันนี้ขายกิโลเท่าไหร่ครับ
กิโลละห้าสิบค่ะ พร้อมส่งนะคะ มีส่งออนไลน์ มีส่งต่างจังหวัด พร้อมส่ง ส่งไปรษณีย์ได้ค่ะ ส่งได้ search ดูได้ค่ะ เอ่อสวนแจ่มไทยของนครสวรรค์
ชื่อวัชรีทองบุญค่ะ อิภาวทีค่ะ มาจากเอ่อสวนเกตแก้วปทุมธานีค่ะ
วันนี้เอาผลผลิตอะไรมาบ้าง
ผลผลิตตัวนี้จะเป็นจากเครือข่ายสมาชิกค่ะ ของสวนผักอินทรีย์ลาดหลุมแก้ว ของเราก็จะมีสมาชิกที่ปลูกผักที่ปลอดสารพิษ ก็จะรวบรวมมาขายในวันนี้ค่ะ ก็ก็จะมีดินผสมพร้อมปลูกค่ะ เป็นดินหมัก เป็นสูตรของของเราเอง ซึ่งทำมานานกว่า แปด ปีค่ะ จริงๆมันจะมีสูตรที่เหมาะกับผัก เหมาะกับไม้ดอกไม้ประดับไม้กระถาง เป็นสูตรเฉพาะที่เราทำขึ้น เอ่ออย่างเช่น ผักสลัด หรือไม้กระถางจะใช้คนละสูตรกันอย่างไม้กระถางเนี่ยจะไม่เหมาะกับที่ใช้ดินเหนียวดินร่วนเยอะ เพราะว่าถ้าอยู่นานเกินสี่เดือนเนี่ยดินมันจะแน่นจะเหนียวแล้วรดน้ำไม่ลงทำให้มีปัญหา มีปัญหากับผักไม้กระถาง ไม้ใบใบดอก ก็จะรดน้ำไม่ได้ แล้วก็จะหยุดการเจริญเติบโตค่ะ แต่ถ้าของเราจะ เอาส่วนผสมที่เป็นดินเหนียวดินร่วนออก คือจะเหลือแต่พวกใบไม้หมักอินทรีย์วัตถุมูลสัตว์ แล้วก็น้ำหมักแล้วก็จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์กับพืช ตัวนั้นก็จะอยู่ได้นานแล้วก็ แทบจะไม่ต้องเติมปุ๋ยเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น อ่า เป็นต้น เป็นต้นอ่อนของหัวไชเท้าค่ะ แต่ตัวนี้จะเป็นหัวไชเท้าตัวสีแดง สังเกตว่าโคนเขาจะเป็นสีแดงค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วเราต้องเอามันไปแยกไหมคะ อืมถ้ามัน
อันนี้ถ้าเรา ถ้าเราทำแบบนี้ คือเราทำเป็นแบบไมโครกรีน ก็อย่างเป็นต้นอ่อนอย่างงี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
อย่างงี้ก็ทานได้เลย
อ๋อ ไม่ต้องรอเป็นหัว
ใช่เรากินเป็นต้นอ่อน ถ้าเราจะกินเป็นต้นใหญ่อะ เราก็ต้องแยกปลูกกระถางละ หนึ่ง ต้นค่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็จะได้เป็นหัวขึ้นมาเป็นหัว
ใช่ค่ะทีนี้ถ้าจะให้หัวโต เราก็จะต้องมีปุ๋ย อย่างตอนเนี้ยเราก็จะมีปุ๋ยขายด้วย ถ้าเกิดปุ๋ยสำหรับไม้หัว อย่างเช่น หัวไชเท้า อย่างเงี้ย ก็จะเป็นน้ำหมักปลาค่ะ ถ้าเป็นไม้ดอกไม้ผลก็จะเป็นน้ำหมักมูลไส้เดือน หรือว่ามูลไส้เดือนแบบผง ถ้าเป็นแบบไม้ใบ เช่น เคล อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น ตอนนี้เรามีมูลหนอนนะคะ มูลหนอนตัวนี้ เลี้ยง อ่า เลี้ยงไหมอะนะคะ ตัวเนี้ยมันจะดูสะอาด นะคะ ตัวนี้จะเป็น ค่ะ มูลหนอน สมัยก่อนนี้เราก็จะใช้มูลไส้เดือน จริง ๆ แล้วมูลไส้เดือนมันจะมี อ่า พี กับ เค มาก เพราะว่า อ่า มูลหนอนเนี่ยจะมีไนโตรเจนสูง มันสามารถเอาไปใช้แทนปุ๋ยเคมี ปุ๋ยยูเรียได้เลยนะคะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ย ตัวนี้มันจะไม่มีสารเคมี แล้วถ้าสังเกตกลิ่นมันก็จะแบบไม่ ไม่ ไม่ ไม่มีกลิ่น กลิ่นก็จะแบบออกแบบอ่า
อืมเออไม่มันหอม
เหมือนใบหม่อนค่ะ มันคือมูลของหนอนที่เราไปเลี้ยงใบหม่อนนะคะ ค่ะ
ๆแล้วใส่เยอะไหมคะพี่?
อ่าวิธีใส่ก็คือถ้าเกิดเป็นกระถาง หก นิ้วแบบนี้นะคะ ก็แค่หนึ่ง หนึ่งช้อนชาค่ะ
อ๋อ
โรยลงไปรอบๆกระถางแบบนี้ค่ะ โรยลงไปรอบๆค่ะ
อืม
มันจะช่วยข้อดีเนี่ยค่ะ ข้อดีเขาก็จะช่วยทำให้ดินโปร่งด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น สิบ นิ้ว เราก็จะใช้เป็น หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ ประโยชน์ของ ของ อ่า มูลหนอนก็จะช่วยทำให้ดินร่วนนะคะ ดินเหนียวมันก็จะทำให้ร่วน
การใช้บ่อยไหมคะ?
ก็ สามสิบ วันใส่ครั้งเดียว
ใส่ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นมูลหนอนสำหรับใส่พวกไม้ใบนะคะ ถ้าตัวนี้ก็จะเป็นน้ำส้มควันไม้สำหรับไล่แมลงไล่มดไล่ปลวกนะคะ ถูพื้นนะคะ
ถูพื้นได้ด้วย
ใช่ค่ะถูพื้นได้ด้วย ถูพื้นโดยที่เราไม่ต้องล้างออกนะคะ ถ้าถูพื้นเราก็ใช้ ห้า ช้อนชากับน้ำหนึ่งลิตร ถ้าเกิดใส่กับต้นไม้แล้วก็ หนึ่ง ช้อนชากับน้ำหนึ่งลิตร ถ้ามีเพลี้ยแสดงว่ามีมด มีมดแสดงว่าดินโปร่งนะคะ แล้วก็จะเอาน้ำส้มควันไม้ไล่มดไปก่อน แล้วก็เติมดินให้ดินแน่น
อืม
มันก็จะไม่มีเพลี้ยค่ะ
อืมค่ะ อ๋อ ค่ะ
ถ้าตัวนี้ก็จะเป็นมูลไส้เดือนแบบน้ำนะคะ มูลไส้เดือนแบบน้ำสำหรับคนที่ไม่ชอบแบบผง เพราะว่าบางคนถ้าแบบอย่างคนเมืองบางคนน่ะเขาก็จะกลัวตัวไส้เดือนใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
ถ้าตัวนี้มันก็จะไม่มีตัวไส้เดือนเลย
อาเป็นหนัง
เป็น เป็นแบบผงแล้วก็มาเราก็มาผ่านกรรมวิธีให้มันกลายเป็นน้ำนะคะ ตัวนี้พืชสามารถดูดเข้าได้เลย เหมาะสำหรับใส่ไม้ดอกไม้ผล เช่นพริกมะเขือ ถ้าปลูกแล้วไม่ออกดอกก็ใส่ตัวนี้ กล้วยไม้ใส่ตัวนี้ได้เลย เพราะว่าข้อดีของตัวนี้ก็คือพืชสามารถดูดเข้าทางใบได้เลย
อ๋อ ค่ะ พี่เขาใช้การหมักมาใช่ไหมคะ อย่างงี้?
ตัวนี้เป็นใช่ค่ะจริงๆแล้วมันเป็นกะเป็นน้ำหมักของมูลไส้เดือน แต่ว่าเราใส่อากาศเข้าไปด้วย
อืม
มันจะไม่ถ้าอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวนี้จะเป็นน้ำหมัก
อ๋อ
น้ำหมักจากปลานะคะ ตัวนี้สำหรับใส่ไม้หัว เช่น แครอทหัวไชเท้าต้องต้องการให้หัวโตก็ใช้ตัวนี้
อืม
ก็วันนี้ก็จะเป็นขนมจีนเส้นสดค่ะ อันนี้เส้นก็เป็นแปะจากข้าวเขาตะเคือบ เป็นข้าวพันธุ์พื้นบ้านค่ะ แล้วก็จะมีขนมกินกับแกงเขียวหวาน อันนี้นะคะ แล้วก็จะมีพวกน้ำยากะทิค่ะ อันนี้ก็เป็นปลา แล้วก็จะเป็นผักพื้นบ้านที่เรามี แล้วก็ถั่วงอกเราก็เพาะกันเองเนี้ยค่ะ กินกับพวกดอกดาหลาเนี่ยมันจะมีรสความเปรี้ยวนะคะ เป็นดอกไม้กินได้ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นดอกดาหลา อันนี้ก็คือดอกไม้กินได้ มันจะมีรสชาติของความเปรี้ยวหรือเรากินแบบข่าอ่อนอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นรสชาติแบบนั้นนะคะ ออกเปรี้ยวๆนิดๆ แล้วก็จะเป็นพวกข้าว อันนี้ก็จะเป็นข้าวสายพันธุ์ใหม่ เป็นเป็นข้าวใหม่อะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหอมมะลิแดงค่ะ มะลิแดงเนี่ยมันเอ่อเป็นนาปีนะคะ อันนี้เพิ่งเกี่ยวเสร็จได้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็สีมาเลย อันนี้จะเป็นข้าวใหม่เลย แล้วก็อันนี้เป็นทับทิมจุมแพเกี่ยวมาประมาณสักเกือบเดือนค่ะ แต่ก็เรายังถือว่าเป็นข้าวใหม่เพราะว่าเพิ่งเกี่ยว อันนี้เป็นผักพื้นบ้าน เป็นผักที่เราอ่ะรวมกลุ่มกันทำเรื่องของผักริมรั้วรั้วกินได้ แปลงพวกเราไม่ได้แปลงใหญ่อย่างคนอื่นเขางานสองงานนะคะ แปลงพวกเราเนี่ยจะแค่ประมาณข้างรั้ว บางคนก็มีงานหนึ่ง บางคนก็มีไม่ถึงงาน แต่บางคนก็มีแค่ข้างรั้วปลูกรอบบ้านตัวเองค่ะ คือเก็บกินแล้วเหลือเราก็ขาย เพื่อให้มีรายได้ในครอบครัว เราทำเรื่องธนาคารอาหาร คือทำให้ทุกคนมีอาหารกินในเองในบ้าน แล้วก็เหลือเนี่ยก็คือรายได้ของพวกเขาที่เราเอามารวมกลุ่มกันแล้วก็เอามาจำหน่ายค่ะ อันนี้เป็นผักดอง คืออันนี้เป็นวิธีที่ทำทำน้ำหมักทำน้ำน้ำส้มสายชูเอง ก็คืออันนี้เป็นน้ำส้มสายชูที่หมักเองค่ะ แล้วก็ส่วนผักเนี่ยน้องเขาก็จะเอามาจากกลุ่มเราเนี่ยค่ะส่วนใหญ่ แล้วก็จะแต่พวกเราปลูกแครอทไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่ของอันนี้แครอทเนี่ยน้องเขาจะสั่งมาจากอินทรีย์มาจากของพี่น้องที่โคราช ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ แล้วก็มีแตงกวาลูกเล็ก อันนี้ก็จากโคราชเนี่ยค่ะ แล้วก็ส่วนอันเนี้ยจะเป็นผักพวกของเราหมดเลย พวกกระเจี๊ยบอย่างเงี้ยค่ะ หน่อไม้ ฝรั่ง มะเขือ พวกเนี้ยค่ะ อันนี้คือผักพื้นบ้านที่พวกเรามี แล้วน้องเขาก็เลยจับเอาไปดอง อันนี้มันก็คือการดองแบบที่ทำน้ำส้มเอง แล้วก็เอาผักไปลวก แล้วก็เอามาดองในนี้ ซึ่งมันมันมีคุณค่าทางโภชนาการของเขาอยู่แล้วในในตัวของเขาที่มันเป็นน้ำส้มโดยธรรมชาติ มันไม่ได้แบบเอาน้ำส้มมาหมักไอ้ที่น้ำส้มเอาทั่วไปมามาดองค่ะ แต่อันเนี้ยมันเกิดจากกระบวนการที่หมักน้ำส้มก่อนจากโดยธรรมชาติ น้ำหมักอันเนี้ยหมักน้ำส้มเนี่ยหมักประมาณหกเดือน ถึงจะมาได้เป็นน้ำส้มสายชู เป็นน้ำส้มตัวนี้เอามาหมัก แล้วก็เอามาดองเนี่ยค่ะ ก็เดือนหนึ่งจริงๆประมาณสักสองอาทิตย์เราก็เริ่มกินได้ แต่ถ้าให้ดีที่สุดแบบให้มีรสชาติอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณสักเดือนหนึ่งอะค่ะ จะอร่อยมาก อ่าซีอิ๊วอันนี้เป็นของแม่แตงค่ะนะ ซีอิ๊วเนี้ยเป็นถั่วเหลืองต้องบอกก่อนว่าถั่วเหลืองออร์แกนิก มันเป็นเพราะว่าทั่วไปที่เรากินน้ำเต้าหู้หรืออะไรเงี้ยค่ะมันเป็นถั่วเหลืองที่นำมาจากต่างประเทศต่างประเทศหมดเลยเป็นการนำเข้าแล้วก็เป็นถั่วเหลือง จี เอ็ม โอ คือพอเป็น จี เอ็ม โอ อ่ะมันเป็นพืชที่ต้านเอาง่ายๆว่าฉีดไกลโฟเซตแล้วไม่ตายต้องคิดว่าอย่างนี้มันคือยาฆ่าหญ้าประเภทดูดซึมพอมันดูดซึมเข้าไปเนี่ยมันก็เข้าไปอยู่ในเม็ดของถั่วเหลืองอะค่ะพอเราเราถึงได้ตรวจเจอไกลโฟเซตในถั่วเหลืองเยอะมากเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นซีอิ๊วขาวที่กลุ่มแม่แตงค่ะเขาปลูกถั่วเองแล้วก็หมักเอง แล้วก็เราก็ช่วยกันเอามาจำหน่ายด้วยแล้วเพื่อที่จะให้คนผู้บริโภคเนี่ยเลือกได้ว่าอันนี้เป็นบริโภคที่มันสามารถที่เราเราเลือกเองได้อะว่ามันเป็นออร์แกนิกมันไม่ได้มีสารตกค้างแต่มันอาจจะรสชาติที่มันแบบไม่ได้แบบ เข้มเหมือนกับที่เรากินทั่วไปแต่รสชาตินี้มันคือความหอมโดยธรรมชาติของเขาเองอะค่ะขนมจีนอันนี้เราทำเองค่ะในกลุ่มเพราะว่าขนมจีนเนี่ยเป็นขนมจีนที่หนึ่งเลยเราอนุรักษ์พันธุ์ข้าวพื้นบ้านแล้วก็เป็นขนมจีนเส้นสดที่มันตอบโจทย์คนที่แบบ เส้นหมักแล้วเขากินไม่ได้ค่ะคือมันเกิดกระบวนการเกิดยีสต์เกิดจุลินทรีย์ที่มันบางกลุ่มที่คนท้องอ่ากินไม่ได้บางบางคนแพ้เงี้ยค่ะท้องเสียแต่อันเนี้ยทดลองกับพวกพี่ๆที่แบบกินแป้งหมักไม่ได้แล้วลองมากินอย่างเงี้ยค่ะเขากินได้เพราะว่ามันไม่ได้เกิดกระบวนการหมักคือเราตัดกระบวนการหมักออกไป มันก็เลยเกิดกระบวนการว่าเฮ้ยเอาแค่เอาแป้งมาบดเอาไป แค่เอาไปหมักสักพักหนึ่งให้มันอิ่มตัวอิ่มน้ำคือมันต้องอิ่มน้ำก่อนแล้วถึงจะเอาไปต้มอะค่ะแล้วก็มาตีแล้วก็ถึงจะเอามาโรยเพราะฉะนั้นมันก็มีกระบวนการขนมจีนทุกอย่างเพียงแค่ตัดตัวช่วงการหมักออกแค่นั้นเอง อันเนี้ยมันเป็นการตอบโจทย์สำหรับผู้บริโภคในเมืองส่วนใหญ่ถือว่าพวกคนที่แพ้ค่ะเราก็เลยลองทำดูแต่บอกก่อนบอกว่ากว่าจะทำอันนี้ได้ใช้แป้งทดลองข้าวประมาณ สามสี่สิบ สายพันธุ์นะคะกว่าจะลงตัว